สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราเบบี้
เบบี้มัม
พี่งิ่ง
พี่ทา
พี่เกลือ
ตอนนี้พวกคุณอยู่ ตอนนี้พวกคุณอยู่ พี่เกลือ ตอนนี้พวกคุณอยู่ในรายการ
ลอง
เล่นเลย
เฮทูมา สำหรับวันนี้นะครับ เรามีคำถามเมื่อชวนคุยกันครับ
ครับผมยังไงครับ
นะครับถามว่า พี่คิดว่าเสน่ห์ของละครใบ้นั้น อยู่ตรงไหนครับ
โอ้โห
สำหรับพี่งิ่งครับพี่งิ่ง
ครับ ของพี่คิดว่าอยู่ที่ความสนุกครับ
โอ้
ยังไงครับขยายความนิดนึงครับ
ยังไงครับ
พี่ยิ่งคิดว่าความสนุกของละครใบ้เนี่ยมันไม่เหมือนกับ มหรสพแบบอื่น
อืม
อ่า
เวลาเราดูอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีความบันเทิงอีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นละครใบ้มันเป็นภาษาภาพ
อ่า อ่า
บางทีก็อาจมีเพลงบางทีก็ไม่มีเพลงไงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา enjoy กับมันได้ด้วยนี่แล้วตอนที่เราเป็นคนเล่นเองเราก็รู้สึกว่า
อ่า
enjoy อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ส่วนของผมครับ
ครับ
ผมว่าเสน่ห์ของมันอยู่ที่เราได้แชร์จินตนาการกับคนดูครับ
อืม
หมายถึงเรามีส่วนจินตนาการของเราที่เราแสดงออกไปแล้วคนดูก็มีจินตนาการของเขา
อืม
อ่ะให้เห็นภาพสมมติผมทำท่าชักดาบมาครับ บางคนคิดว่าผม ถือดาบซามูไร
เออ
บางคนแบบเอ๊ะชักมีดอะไรยิกหรือเปล่า
เออ
มันแล้วแต่คนเลยแล้วแต่คนเจอประสบการณ์แล้วก็ตีความ
อ๋อ
ไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่คนเลยครับ
อ๋อแล้วแต่คน
ใช่ครับและพี่เกลือครับ
สำหรับพี่นะครับเสน่ห์ของละครใบ้นั้นอยู่ที่ความเงียบครับ เพราะว่าละครใบ้นั้นจริงๆแล้วเล่นในความเงียบนะครับอย่างเช่นเราชักดาบขึ้นมา เสียงชิงเนี่ยนะครับมันเป็นเสียงที่อยู่ก้องกังวานอยู่เนี่ย นี่แหละครับ ความเงียบ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้พวกเราเล่นละครใบ้กันมาประมาณ 20 ปีแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลย
ครับผม
รับรองว่าวันนี้ต้องหลงเสน่ห์มากกว่าเดิมอีกครับ
เฮ้ย
ยังไงครับ
วันนี้พี่เกอรู้ดีครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะสอนเทคนิคของละครใบ้ครับเรื่องหมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง ถ้าพร้อมแล้วไป
ลองเล่นเลย
สำหรับวันนี้เรามาบริหารหน้ากันครับ เริ่มจาก ทำหน้าให้ใหญ่ที่สุดก่อน 1 2 3 จากนั้นทำหน้าให้เล็กลงที่สุดเหมือนเม็ดบ๊วยครับ 1 2 3ขยายเลย เล็กลง ขยายเลย เล็กลง ขยายเลยอีกทีนึง โอ้ หน้าตึงเปี้ยเลยครับ งั้นมาลองท่าที่2นะครับ ลองนอกจากหน้าแล้วลองเติมตัวด้วยครับเอาทั้งร่างกายเลยนะครับให้ร่างกายรู้สึกว่าขยายใหญ่เหมือนระเบิดออกมานะครับ1 2 3หดร่างกายให้เล็กลงที่สุดครับ ขยายร่างกายให้ใหญ่ที่สุด ย่อร่างกายให้เล็กลงที่สุด ขยายร่างกายให้ใหญ่ที่สุดครับ โห นอกจากหน้าตึงแล้วร่างยังตึงอีกด้วยนะครับ ต่อไปท่าที่3ครับ เราจะหมุนหน้า เอาอวัยวะทุกอย่างของหน้านะครับหมุนให้เป็นวงกลม นี่หมุนอย่างนี้นะครับโอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับ 1 2 3 กลับ โอเค หน้ารู้สึกเริ่มตึงแล้วเรามารีแลกซ์หน้านิดนึงนะครับด้วยการสะบัดหน้าไปมาครับ1 2 3นอกจากหน้าแล้วรีแลกซ์ตัวด้วยครับ shaking เขย่า สะบัด ผ่อนคลาย เคล็ดลับหน้าตึงครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นละครใบ้เรื่องหมากฝรั่งกันครับ เริ่มจากเทคนิคง่ายๆก่อนครับอันดับแรกให้ลองจินตนาการว่าเรามีหมากฝรั่งอยู่ครับ ว้าวเห็นหมากฝรั่งของพี่ยิ่งแล้ว อย่าลืมแกะเปลือก เดี๋ยวพี่ยิ่ง อย่าทิ้งที่พื้นครับ ใช่ถูกต้องเอากลับไปกินที่บ้านนะ ยำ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  กินหมากฝรั่งยังไงให้สนุกครับดูหน้าพี่ยิ่ง ไว หน่วย เห็นหน้าพี่ยิ่งไหมครับลองใส่ การเคลื่อนไหวของหน้านะครับแล้วก็ความสนุกในการเคี้ยวหมากฝรั่งก็จะทำให้เห็นหมากฝรั่งชัดมากขึ้นครับ เอาละ คราวนี้เราจะลองเล่นดึงหมากฝรั่งออกจากปากดูบ้างครับ หยุดไว้ก่อนนะครับวิธีที่จะทำให้มันเหมือนมากขึ้นสังเกตที่ปากครับ มันเหมือนหมากฝรั่งวูดออกจากปากแล้วก็ ดึงมือหยุดไปที่ตรงนี้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราจะเอาปากเนี่ย ไล่เข้ามา อย่างนั้นแหละครับหยุดมือเอาไว้แล้วเอาปากไล่เข้ามาหามือ ลองดูอีกทีนึงครับพี่ยิ่ง หยุดมือเอาไว้นิ่งๆไว้นะครับจากนั้นเอาปากเข้ามาหามือครับ โอ้ เป็นไงครับสนุกไหมลองทำอีกทีนึงลองทำด้านนู้นบ้างครับลองเปลี่ยนมือบ้างครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ไปเลย จุ๊บ ครับผม หรือว่าถ้ามีเพื่อนอยากจะลองเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ให้เพื่อนจับไว้ ค่อยๆถอยตัวลง ถอยตัวลงไปแล้วก็ จุ๋มสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เมื่อเล่นดึงหมากฝรั่งออกจากปากได้แล้วนะครับต่อไปเราจะเป่าหมากฝรั่งกันครับ เริ่มต้นจากท่าแรกครับ เอามือประกบไว้ที่ปากอย่างนี้ก่อนนะครับจากนั้น ทำท่าพ่นลมออกมาครับ ขยายมือทั้งสองข้างนะครับนี่ให้ขยายมือทั้งสองข้างนะครับ ขยายออกมาวิธีการขยายขอพี่ยิ่งย้อนภาพอีกทีหนึ่งครับ วิธีการขยายมือนะครับให้มือมันเหมือนมีอาการเหนียวเหนียวของหมากฝรั่งมันจะไม่พุ่งออกมาเหมือนลูกโป่งครับมันจะเป็นหนึบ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 ฉะนั้นเราจะต้องใช้นิ้วขยับนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้เหมือนอาการหนึบหนึบของหมากฝรั่งลองดูอีกทีนึงนะครับ1 2 3เป่า ขยายมือออกสองข้างแล้วนะครับ1 2จากนั้น เพื่อให้สวยงามครับเราจะเปลี่ยนตำแหน่งมือครับ1 2แล้วเป่าเพิ่มครับ โอ้เห็นไหมครับ อย่าลืมตอนที่เป่าเพิ่มขยายเพิ่มอย่าลืมขยับมือออกมาพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ขยับมือครับ1 2แล้วก็เป่าขยายครับโอ้ย วิธีทำให้มันสนุกมากขึ้นครับเราไม่ได้ขยับแค่มือครับแต่ยังขยับตัวไปด้วยขาไปด้วยแล้วก็หน้าเราด้วยนะครับยังเป่าได้อีกทีครับ ว้าว เมื่อเราใช้ทั้งร่างกายมันก็จะทำให้หมากฝรั่งละครใบ้ของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับขออนุญาตเจาะแตกครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วครับจะเป็นขั้นตอนการแกะหมากฝรั่งออกจากหน้าครับวิธีการก็คือ ค่อยๆดึงออกมาเป็นแผ่นเห็นไหมครับใช้สองมือช่วยกันดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาโอ้ย ก็จะได้หมากฝรั่ง สำหรับทริปพิเศษนะครับที่เราจะแถมให้น้องๆนะครับเคล็ดลับของการเป็นหมากฝรั่งก็คือ สายตากับความเหนียวครับ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้พี่ยิ่งทำนะครับเวลายืดหมากฝรั่งออกไปแล้วสายตาเราต้องมองเห็น นะครับก็จ้องไปเลยที่หมากฝรั่งที่เราอยู่ตำแหน่งนั้นแล้วก็เข้าไปหาอันนี้นะครับก็จะทำให้เห็นหมากฝรั่งชัดเจนขึ้นครับพี่ยิ่งแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องความเหนียว เราอาจจะเติมได้ครับว่า <coughs> มันติดมือมันติดมือหรือว่ามัน เงาเห็นไหมครับมันเหนียวยืดยืดยืดออกมานี่ครับ หรือว่าจะเติมจินตนาการนิดนึงก็ได้นะครับอ๋อเวลามันยืดเหนียวเหนียวเนี่ยมันจะคล้ายๆโยโย่ ตึง ฮึบจิ๋ว ลองเติมจินตนาการได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะจัดการกับไอ้หมากฝรั่งนี้ยังไงมันติดเหนียวมากเลยครับ
อืม อ๋อ
พี่เกลือช่วยหน่อยครับ
ฮ่า
เป็นไอเดียที่ดีมากเลย
เออ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่เกลือ
โอ้ย
เออ
ทำได้ไงพี่เกลือ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โห
อืมอื
โอ้สุดยอดเลยครับพี่เกลือ
ม
สำหรับ 14 ตอนที่ผ่านมานะครับ มีเทคนิคมากมายหลายแบบมากเลยนะครับ
ครับ
ถ้าน้องๆได้ลองทำดูแล้ว ลองจะเอาเทคนิคนี้มารวมกับเทคนิคนี้ เอามารวมกัน
เออ
ก็อาจจะเกิดเป็นเรื่องละครใบ้เรื่องใหม่ๆก็ได้นะครับ
อ่า
แต่ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ ให้น้องๆลองถ่ายวิดีโอส่งมาให้พวกพี่ดู พวกพี่อยากดูการแสดงของน้องๆมากเลยนะครับ เผื่อเราจะได้คอมเมนต์แล้วก็เพิ่มเติมเทคนิคให้อีกนิดหน่อย น้องๆจะได้เป็นนักละครใบ้ที่เก่งกาจระดับโลกไปเลยครับ
และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติด #ลองเล่นเลยและ Play to Mime นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ร่วมติดตามชมรายการของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ ตอนต่อไปครับ กับรายการ
ลอง
เล่น
เลย
Play to Mime เย้
เย้